อุ้ย
ต่อไป
ตัวตัวนี้ใช่ไหมครับ
นิ้วกลางแล้วใช่ไปไอ้ไม่ถูก
ตัวตัวนี้เหรอตัวนี้เหรอ
ตอนเออตอนนั้นกับตอนนั้นนะต่อไป
ตัวนี้เหรอตัวนี้เหรอตัวนี้เหรอ
ใช่ใช่
แล้วก็คู่กับตัวนี้เหรอคู่กับตัวนี้
ต่อไป ใช่
แล้วก็กดตัวนี้
ต่อไปซ้ำตัวเดิม
ตัวนี้เหรอ
อ่าฮะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ต่อไป
ก็ตัวนี้เหรอครับ
อือหือ ต่อไป
อุ้ยอุ้ยตัวตัวนี้เหรอครับตัวชี้นี่เหรอครับ
กดใช่สุดท้าย
เออ
โป้งโอ้โหเก่งมากเลยขออีกหนึ่งรอบขออีกหนึ่งรอบ
ได้
ให้ดูว่าไม่ฟุกนะทำได้จริงๆนะเดี๋ยวนะมืออยู่ตรงนี้
โอ้โห โห โห
มืออยู่ตรงนี้ไม่ฟุกนะอ่ะโชว์เลยไปพร้อมไป
โอ้ย
โป้งกับก้อย
เอ้ยพวกกับก้อย
ไม่ <laughs> ไม่ใช่ก้อยนี้กับโป้งนี้อ้าวพร้อมไป
ไป
ใช่ช้าๆใจเย็นๆ
ก็
ต่อไป
เอ้ย
ก็ดังๆไป
ปม
ต่อไป กลางกับกลางลูก ใช่ต่อไป ช้าๆ
อุ้ย
ใช่
อุ้ย นี่เหรอ
อ่าสุดท้าย
เออ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มใหม่เลยเริ่มใหม่ใจเย็นเริ่มใหม่โป้ง คู่ตัวนี้กับตัวนี้ก่อนอ่าใจเย็นพร้อมไป
ไป ปม
กดพร้อมพร้อมกันนะตัวต่อไป กดเลย
คือ
ดีมากต่อไปนิ้วกลางพร้อมกันครับ
ตึ ง แล้วก็ อืม
ใช่ต่อไป
แล้วก็นิ้วกลางเลยใช่ไหมครับ
อ่านิ้วนางกับนิ้วชี้แล้วลูกเมื่อกี้นิ้วกลางคู่นิ้วกลางไปแล้ว
นิ้วนิ้วนี้เหรอครับ
ตัวที่สี่ตัวที่สี่เอ๊ะตัวถัดไป ตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้ไป
ตัวตัวนี้เหรอ
ใช่สุดท้าย
แล้วก็
ใช่ไล่กลับมาใหม่ ใช่ต่อไป
อืม
ไม่ใช่
อื
<laughs> เป็นตัวนี้กับตัวนี้เข้าใจใช่ไหมอ่าไป
มตัวตัว อ๋อ เข้าใจ
ใช่นิ้วกลางกับนิ้วกลาง ใช
เออ่ กลาง ก็
ต่อไปชี้กับนิ้วนาง ไม่ตัวนี้กับตัวนี้จ้ะอ่าไป ไออีกทีสุดท้าย
เอ้ยเอ้ย รูปสุดท้ายใช่ไหม
ใช่กดเลย
ก็
ตัวนี้กับตัวนี้
ตัวนี้ก็
ตัวนี้กับตัวนี้
อ๋อ
กดเลย
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
กดมาอีกที่
เอ้ย
โอ้โห